ตกใจ <laughs>
มันมีแต่ปลาไหลดิ
เออนี่แหละ สวัสดีครับค่ำคืนนี้ครับบรรยากาศเช้าๆมืดครับพี่น้อง ครับ นี่ก็เป็นพานตอมครับ พานทีม ครับวันนี้ก็จะมาถ่ายยามคืนครับพี่น้องก็เช้ามืดละ ก็จะพาไปยามเบ็ดปลาไหลบ่ ครับเดี๋ยวลุ้นกันครับใส่ไปเมื่อคืน เพิ่งตื่นกันครับพี่น้อง นอนหน้าไป ครับผม เรื่องน้ำน้ำ น้ำ สูบน้ำใส่หน้าครับพี่น้อง ลุ้นน้ำกันครับ คืนนี้ เช้ามืด ปลาครับ เป็นไง โอ้ครับพี่น้อง เช้ามืดครับ นี่ครับ กระบอก ปลาไหลที่ลงเขาหูนี่เงื่งเลยด่าเงื่งเลยครับผมก้นเงื่งเลยครับพี่น้องครับ เหยื่อสีใส่ก็เป็นเหยื่อเขียดนะครับผม มาลุ้นเบิ่งกันเงี้ยไฟเข้ามา ครับผม บริการบ่ นี่ครับเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้อง
คือดึงง่ายจ้ะ
เอา หลุดครับพี่น้องหลัง เสียวคือกับหลุดเร็วครับ เดี๋ยวเบิ่งตัวไป ครับใส่เขียดเบิ่งวิธีทำไปในตัวเลยครับ นี่ครับ ถุงแงง คูบเขียดใส่พร้อมครับ ใส่ยามคืนนี่อากาศมันเย็นครับเลยใส่ยามคืน ครับ ยามเย็นเอาเนี่ยเลยบ่ออก ยามยามเช้าเลยครับพี่น้อง โอ้ยครับเนาะ ถือสิบตัวสมแขนพี่บ้อง
มือฉันสอดเขาเลย
มันสั่นบ่เข้าสั่นบ่
ยัง มากกว่า
นะครับ ย้ำน้ำต่อไป ฟงมังนอกครับเปล่า อืมพัน
หายากอยู่ดอก
พัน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 ไอ้ปลาหยามุนเบิดครับพี่น้อง
อืม แม่นปลาแม่นปลาไหลบ่ล่ะ
ดึงแห้งไร
มีอยู่
มีตัวอยู่ครับ
ตาย
พัน พันที่ว่ามีอยู่พันปลาหยามุนเบิด ป่งออกมากนอกครับ
ตาย
บ่ดินเลยโอ้อันนี้ตัวไงครับ
อ๋อ
แต่ว่า
ตายบ่ตาย
บ่เป็นโอ้ ตัวอยู่ ปลาพันจนมุนหมดเนาะนี่ครับตัว ปลาครับเนาะ ปลาไหล มันดึงดึงแห้งครับเนาะ ดึงจนข้อจองเลยเนาะ ปลาไหลครับพี่น้อง หมันนี่ดอก หนึ่งตัว
ออกมาทางนอกอยู่แล้วรู้สึก
เดี๋ยวลุ้นต่อ ใช่ เพิ่นว่า ทรงคืออยู่ครับ กระป๋องฟงออกอีกแล้วพี่น้อง โอ้ออกนอกกันดิ พุ่นพุ่นพุ่นอยู่ในป่าพุ่น
ก็บ่ดี
อืม ทั้งผีแม่นบ่
ตายวะ อืม เบิ่งก่อน
ต้องไล่สาย เข้าเบ็ดอยู่ครับพี่น้อง ดึงออกจากห้วยตัวนี้
อืม
ตาย ตายอีกแล้ว โอ้โหนี่ครับ ใส่มายามย่ำสองทีละ ฟงออกเลย นะครับ ได้การอยู่ ครับอีกหนึ่งตัว ครับ เก็บครับ แกงแล้ว ออกอีกแล้วบ่ ครับฟงออกข้างนอกอีกแล้วครับพี่น้อง
ก็ออกดีเลย
ครับปลาไหลมันเข่า ถือเบ็ดเลยมันฟงออกมาข้างนอกเลยครับมันหลากหลากเบ็ดสวนกลับขึ้นมา ตกใจ
มันมีแต่ปลาไหลดิ
นั่นเหรอ
นั่นดิ
เงียนอยู่ครับคุณว่า ถอดมือยังไว้ครับเมื่อกี้
ผมก็เห็นตัวว่า ตกปลาไหลดิ
โอ้ เขาท่าเขาท่า
เดี๋ยวตายหมด
รุ่นเดียวกันเลย แต่ว่า เรียบร้อยเบิดครับ ปลาไหลใส่ไว้เตียว ย่ำแรงหัวคำเนาะ ยามเสามืดมันก็จังซี่แหละครับพี่น้อง ดับไฟ เออนี่แหละ ครับ ครับ พอได้ออมมีดอก สองสามแล้ว
กินมาเลย สอดออกเลย
ครับมีดุนมาลองต่อไป ตื่นครับพากันตื่น เปลี่ยนบรรยากาศมา ส่องยามแลงยามคืน เช้ามืดเอามาอีกแล้วครับ นี่ครับเงื่องอีกแล้วครับพี่น้อง ลักษณะ เอามาลุ้นน้ำกัน ครับ ตกใจอีกแล้วครับ ดูดอีกแล้ว โอ้มันเกี่ยวเลยตัวนี้ ดูดอีกแล้วครับ
บ่กออกว่ะ
เบ็ดบ่คมปานใดคือบ่เกาะเบ็ดใหม่บ่นี่ เบ็ดใหม่อยู่ครับแต่ว่ามันบ่เกาะ
คายออกเลย
เป็นพันนี่เนาะม่วนเลย พุ่นเกี่ยว
คายออก
ใช่ มันเป็นจั่งใดบ่มีอีกบ่ อันนี้คือลอยออกมาข้างนอก โอ้ย ดึงออกมาข้างนอก ดูดอีกแล้ว นี่ครับ หือหือ มีรุ่นครับมีรุ่น ถึกแล้วมีโตบ่ครับ มันต้องดึงอยู่บ่พ่อต้อม เรือมัน สู่มือบ่
มันลากไป
ห้อยหลากไปอยู่ครับ
นี่ตัว
หือหือ
ตัวออกกวางวะ มันปลาไหลบ่
ตกใจ
ตัวยาวคือกัน
โอ้
โอ้ปลาไหลอยู่
ปลาไหลอยู่ปลาไหลอยู่ ครับ
ตาย
เช้ามืด แจ้งไปแต่ก็พอเบิ่งอยู่เบิ่งได้อยู่ครับ
เรียบร้อยแล้ว
ตายคือกัน นี่ สุดยอดสุดยอด นะครับลักษณะ โอ้มันมันมัน สามสี่ตัวพอได้ออม
มันตากแดด
มันอยู่ครับ มันขึ้นเช้านี้เช้านี้ก็มันอยู่ แต่วินี้นั่งขึ้นครับบรรยากาศ
เก็บก่อนนะ
เขาตีหายคือแจงไว้เถอะวะ
บ่ได้
ครับกับพี่น้องกับเบิดแล้วก็ฝากคือเก่าครับเป็นกำลังใจให้กันครับนี่พันต่อมครับมันใส่ไปให้พี่น้องได้เบิ่ง ครับกับพันทีมพันทีมครับลาพี่น้องนะครับ ครับเสียงยังมาเบิ่งดูครับ รายละเอียด พอได้ออม พอได้กินสวยให้เขาง่าย ครับ ให้สามสี่ตัว
อ๋อยังยังอยู่ดู นี่
ครับ มีอย่างน้อยอีกเนาะ <laughs> วันนี้กำลังปีคองครับ ครับ
มันเกี่ยวขาเลย
ก็เป็นกำลังใจให้กันครับพี่น้อง ครับครับเพียงพอกันในคลิปหน้าเนาะครับผม ไปครับพี่น้อง มาบ้านเฮา คลิปนี้ก็ พามายามเบ็ดปลาไหลครับมันอาจสิตายเบิดเนี่ยมันใส่ยามแลงเนาะมันบ่ต้อง แต่ก็มายามยามเช้ามืด มันได้ตายเบิดไปยามไปทั้งหมดละทางไหน
ไปทาง
เออทางถนนพุ่น
ยาง
พี่น้อง เมื่อบ้านเฮา เช้านี้ที่ หนองเบา หนองน้องยังก็ หนองเบาบ้านมันขาง ไปครับพอไหม